สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม วันนี้เรามาในช่วงของกลางสัปดาห์แล้ว กลางปะวะ ปลายๆแล้วล่ะ นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุด วันหยุดเนี่ยปกติแต่ก่อนนะแม่งเรารอวันหยุดกันชิบหายเลยรอเพื่อจะหยุดแล้วก็ไปท่องเที่ยวกัน แต่ช่วงหลังมานี้ตังค์ไม่มีฮะ วันหยุดเอ้าเหรอพรุ่งนี้หยุดเหรอ <laughs> ไม่รู้เรื่องฮะ ไม่สนใจ พักผ่อนได้ก็พักผ่อนไปฮะไปเที่ยวได้ก็เที่ยวไป ถ้าเป็นไปได้ก็ ออกไปเที่ยวนะครับออกไปใช้เงินให้เงินมันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ แล้วเราก็จะช่วยเศรษฐกิจของประเทศเราได้ส่วนตัวผมเองเดินไปเรื่อยๆครับเดินแถวๆที่ร้านนั่นแหละไม่ค่อยได้ไปไหนได้ไกลมากนะ สักเท่าไหร่นะครับ ก็อุดหนุนเศรษฐกิจแถวนั้นนะวันนี้ก็ไปจ่ายเงินใส่นั่นจ่ายนี่ใช้แอป เราชนะ ก็ใช้ไปครับจ่ายให้คนนั้นคนนี้ไปก็คือตามตามเรื่องตามราวของเราในแต่ละวัน วันนี้ ก็มีคอมเมนต์นะครับของลูกค้า มานะฮะ อย่าเรียกลูกค้าเลยเรียกผู้ชมดีกว่าเออเขาเป็นผู้ชมก็แนะนำมา พี่ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนกล้องดีกว่าปรับเป็นแนวนอนอ่า ได้เลยครับผมนี่ผมปรับกล้องเป็นแนวนอนแล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาถ่ายรูปเป็นแนวนอนแนวตั้งแล้วมันสลับมาลงในคลิปเนี่ยมันปวดหัวมากฮะ ใครๆก็รู้ครับ แต่ด้วยความขี้เกียจครับผมผมต้องมีคนมากระตุ้นหน่อยโป้งเอ้าเฮียเอาเปลี่ยนเลยแล้วกันซื้อกล้องใหม่เอาเลยครับผม <laughs> ไม่มีปัญหาจัดการให้ตู้มอ่าภาพตอนนี้จะเป็นแนวนอนแล้วนะครับ ก็ลองดูกันครับทำสนุกสนุกกันคนแนะนำคอมเมนต์มาก็ต้องขอบคุณมากนะฮะ แล้วคอมเมนต์ของของพี่ท่านนี้เนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับ สมบูรณ์แบบยังไงคุณรู้ไหมมนุษย์เนี่ยมันจะมีสิ่งประหลาดประหลาดอยู่อย่างนึงถ้าอยู่ๆคุณโพล่งไปแล้วคุณไปบอกเลยอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้อ่า เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย อะไรวะอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาปุ๊บ อันนี้ดีนะแต่คุณต้องปรับตรงนี้มันจะเป็นคำพูดที่ละมุนมากฮะเป็นคนที่แบบ เข้าใจ เข้าใจมนุษย์เออเราอยากให้คนคนในสังคมเราเป็นอย่างนี้มากหน่อยนะฮะ ปรากฏการณ์อะไรมันจะไม่เกิดขึ้นในบ้านเราผมยกเคสให้ดูเลยนะง่ายๆเลยถามว่าผมรู้ไหมไอ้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 ทำภาพแปลกๆเนี่ยรู้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำนะฮะมันคือการทดลองนะครับผมเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเท่านั้นเองในทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันจะมีอะไรออกมาเรื่อยๆนะครับออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันเป็นการทดลองนะฮะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสมมุติว่าเพื่อนคนหนึ่งทำอาหารมานะ ทำผัดกะเพรามาให้อ่ะมึงแดกดิอร่อยไหมสมมติกูจะเปิดร้านพรุ่งนี้สมมุติให้ฟังนะครับคลิปผมมันไปเรื่อยนะ เออเพื่อนๆถ้าฟังตามกันมาได้ถึงขนาดนี้แล้วคลิปผมมันไปเรื่อยมันคือการใช้ชีวิตประจำวันครับเพียงแต่เอามีดมาเป็นตัวกลางเท่านั้นเองครับมาเป็นสื่อ เท่านั้นเองเฮ้ยทำผัดกะเพรามาวางเนี่ยกะเพรากะเพราปลาหมึกไข่ดาววางปุ๊บมึงแดกดิอร่อยไหมพรุ่งนี้กูจะเปิดร้าน กินไปปุ๊บเรามีความรู้สึกว่ามันเค็มอ่ะ เฮ้ยอร่อยนะ มันก็อร่อยดีว่ะ แต่อ่า ถ้าเปิดด้วยอร่อยแล้วแต่เขาจะฟังเว้ย อร่อยดีนะแต่ กูว่าปลาหมึกมันเค็มไปนิดนึงมึงว่าเค็มไหม เขาก็จะรู้สึกเออเว้ยมันเค็มเค็มเอามึงลองชิมดูดิ ใช่มันเค็มที่ปลาหมึกหรือเค็มที่ซอสวะมึงลองไปหาคำตอบดิเชื่องงเลย ข้าวเนี่ยกูก็ว่ามันมันแข็งไปว่ะมึงใช้ข้าวอะไรอะ แต่โดยรวมแล้วก็มันก็โอเคคือผัดกะเพรามันจะออกอะไรได้บ้างวะ ใช่ไหม แต่ผัดกะเพราที่ผมทำนี่มันไม่ธรรมดานะเดี๋ยวผม มีช anel ทำอาหารแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังสูตรแบบว้าวอะไรเงี้ย <laughs> ผัดกะเพราที่โลกใบนี้ไม่มีคนทำแน่นอนแต่แม่งผมว่ามันอร่อยดี อ่านี่คุยเปิดไว้ก่อนเลยนะเพราะเดี๋ยวผมกำลังจะเปิดร้านอาหารอาจจะอีกสองปีสามปีห้าปีสิบปีแล้วแต่แต่เปิดแน่ เอาวะสักครั้งหนึ่งเปิดร้านอาหารดูสักครั้งดิ <laughs> ทำดูให้มันสนุกสนุกดีนะฮะนี่ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ติเพื่อก่อ ชมก่อนติอันนี้คือเรื่องดีฮะผมไม่ได้สนใจนะใครอยากจะว่าจะอะไรเต็มที่เลยครับแต่เพียงผมหยิบตัวอย่างที่ดีขึ้นมา นี่คือตัวอย่างที่คนเราจะมานั่งคุยกันที่ นั่งคุยกันได้นะครับคือตัวอย่างแบบนี้เลยคือสิ่งที่ดีมากครับผมผมเข้าใจในบริบททุกๆในหลายๆอย่างไม่ได้เข้าใจทุกอย่างแต่เข้าใจหมด นะครับว่าตรงนี้เฮ้ย เหมือนแฟนแฟนมาถามนี่ถ้าแฟนมาถามนี่คุณเปลี่ยนอีกโหมดเลยนะ เธอเธอสวยไหม ไม่ใช่ประโยคคำถามนะถ้าผู้หญิงถามมันคือประโยคบอกเล่ามึงต้องเข้าใจก่อน <laughs> เออสวยไหมมีคำตอบเดียว สวย มีแค่คำตอบเดียวครับแล้วก็ตัวตบด้วย สวยนะ ดีจังเลย อะไรเงี้ย <laughs> มึงตอบได้คำตอบเดียวมันไม่ใช่ประโยคคำถามถ้าผู้หญิงถามมึงไม่ใช่ประโยคคำถามแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนมาถามเฮ้ยกูแต่งตัวเป็นไงวะ กูก็ว่ามันก็ดีแหละ แต่กูว่ามึงไปเปลี่ยนนั่นหน่อยมันจะเปลี่ยนทันทีฮะแต่ถ้าบอกโอ้ยเฮียไม่ดีหรอกมึงนุ่งเกงขาสั้นทำไมวะกูไม่ดีไงนั่นแหละมันจะเกิดประโยคพวกนี้เกิดขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างที่บอกมันคือการทดลองนะครับเรากำลังทำแลบ ที่ยิ่งใหญ่กันอยู่นะฮะมีหลายๆอย่างเกิดเข้ามาในระบบระบบ ประมวลผลของของรายการผมนะครับใครสนใจคอมเมนต์แบบไหนได้เลยนะฮะ แต่อย่าทะลึ่งพี่ครับขอให้เป็นคลิปแนวตั้งทั้งหมดได้ไหมอ้าวเหี้ยเอาละมันก็จะเกิดรอยแคลกแยกออกไปซ้ายขวา งั้นคนละครึ่งไหมแนวตั้งครึ่งหนึ่งแนวนอนครึ่งหนึ่งสลับกันแบบคลิปอ่าโยพี่ต้องเจ็ดสิบ สามสิบต้องหกสิบห้า สามสิบห้าอ่าก็จะเริ่มมีละมันเริ่มเป็นการเมืองแล้วฮะ <laughs> สนุกดีนะครับสนุกดีนะฮะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครถ่ายแบบผมหรอกนะครับผมก็ ขี้เกียจนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ขี้เกียจละ ปรับปรุงซ้ายขวาให้มันสนุกสนุกขอบคุณมากนะครับขอบคุณจากใจเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันเป็นการทำงานแบบสนุกสนุกนะฮะเฮฮาเฮฮากันไปไม่มีอะไรหรอกครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอะไรดีล่ะโอ้โหเปิดทางมาตั้งไกลแล้วเราเข้าสินค้าก่อนไหมเข้าสินค้าแว็บหนึ่งเนาะเดี๋ยวแว็บออกเรามาของ Spyderco นะครับ Spyderco เป็นรุ่นของ Endura ข้างกล่องเขียน Endura Zome Green นะครับเขาอ่านว่า Zome นะฮะมันเป็นงานศิลปะ ซึ่งมันเป็นสีแบบลายพรางอ่ะเอากูเรียกลายพรางแล้วกันอ่านโค้ดให้เขาหน่อย ซี หนึ่ง ศูนย์ แซด เอฟ พี จี อาร์ Made in Japan ถ้า Made in Japan ของ Spyderco เหล็กที่มันทำคือ วี จี สิบ แน่นอนครับ สเปคดูได้หาดูได้ทั่วๆไปหรือในคลิปผมมันก็จะวนๆๆอยู่อย่างเงี้ย ดีไหมดีเกินไป ดีเกินไปที่มันจะเป็นมีดบอกงี้เลยเพราะว่าไอ้พวกที่เป็นมีดทั่วไป standard ทั่วโลก แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี เอ ยู เอส แปด ดีพอแล้วฮะแต่นี่ก็คือดีเกินไปคุณกำลังซื้อของดีเกินไปอยู่ราคาเกินไป <laughs> ราคาก็แพงนิดนึงแต่ถามว่าถ้ามันเป็นในหมวดของของเล่นของสะสมไม่แพงหรอกครับราคาประมาณนี้ฮะ คุณยังได้มีดกลับบ้านนะครับราคาประมาณนี้แต่ถ้าราคาประมาณนี้เราเฮ้เพื่อนเดือนนี้เราไป หาหาที่ service กันหน่อยดีกว่ามันจะหายไปเลยครับ <laughs> มันจะไม่ได้เหี้ยอะไรกลับบ้านเลย ราคาประมาณนี้แหละครับ สนุกสนานกันไปนะฮะผมพูดอะไรไม่รู้นะเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะครับผมฟังเข้ามานะผมไม่เคยไปหรอก ผมฟังเข้ามาจริงๆมีใครเชื่อไหม กูยังไม่เชื่อตัวเองเลย <laughs> ข้อดีของมันนะครับรุ่นนี้คือมันเป็นเล่มมันเป็นมีดที่คนส่วนใหญ่ชอบมันในรุ่นของ Endura โฟร์ ที่เป็นโมเดลธรรมดานะครับ เพราะว่าด้วยราคากับค่าตัวเนี่ยคือคือเวลาเรามองเนี่ยเฮ้ยถ้ามองตัวเดียวเนี่ยนะ เฮ้ย หนึ่งร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์แพงไหมผมผมเอาราคาในในเว็บเทียบเนาะ ราคาจริงข้างล่างจะถูกกว่านี้นะครับราคาที่ผมขาย เฮ้ยโอเคอ่าถ้ามีตัวเทียบหน่อย Endura เทียบ Delica Delica แม่งถูกลงมาจึงนึงอ่ะโอ้ยงั้นกูซื้อตัวใหญ่ดีกว่ามั้ง เวลาการขายไอ้พวกนี้นะครับผมจะขายตัวใหญ่ได้ก่อนไอ้พวกนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยมีดพวกนี้ไอ้พวกนี้เออผมเรียกไอ้พวกนี้แม่งขายดี คือไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะขายได้ก่อน พอขายได้ก่อนปั๊บคนซื้อไปก็อยากได้ที่มันเล็กลงมาคุณก็จะมาโดน Delica อีกและสุดท้ายก็จะไปเสร็จที่ Dragonfly ครับซีรีส์นี้ทำออกมาสามสีคือ Endura Delica และ Dragonfly เฮ้ยหรือมันมีมากกว่านี้วะไม่รู้นะผมขายอยู่แค่สามสีนี่แหละ นะครับก็จะสลับสลับกันหมดนะฮะดูคลิปย้อนๆไปก็จะอ้าวตัวนั้นมีตัวนั้นไม่มีตัวนี้หมดก็อ้าวโอเคตัวนี้มันคือ Delica โฟร์ถ้าคุณมีแล้วแล้วคุณอยากได้ประกับที่มันเป็นสีสีสวยๆคุณก็ซื้อนี่ไปเพิ่มแต่มันคือ Endura โฟร์ไม่มีที่อะไรแตกต่างมีดมันมีองค์ประกอบไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ คุณภาพดีไหมดีมากนะคนซื้อเยอะ คนซื้อเยอะมากเพราะว่าเอาถ้าไม่ไม่ไม่คุยเรื่องแฟชั่นนะคือมันเป็นมีดที่บางอ่ะคือผมชอบ Spyderco คือมันเป็นมีดที่บางแล้วมันก็เบาเปิดใช้งานได้ดีคมมันก็ดีอ่ะ เท่านั้นเองเลยไม่ต้องโอ้พี่ราคาเท่านี้ผมไปซื้ออย่างอื่นอ้าวแล้วแต่คุณเลยฮะแล้วแต่คุณเลยครับอารมณ์เหมือนคุณไปกินไปกินราเมงชามละสองร้อยห้าสิบอ่ะโอ้ยทำไมมันแพงจังเลยวะเฮ้ยมาถึงก็มึงไม่ใช่ลูกค้าเขา มึงไม่ใช่ลูกค้าเขามึงจะให้ไอ้ร้านราเมง ชามละสองร้อยห้าสิบมาขายชามละห้าสิบเก้าบาทเขาทำไม่ได้หรอก เขามีต้นทุนของเขาเขามีอะไรของเขาคุณ นิยมงี้ไปไปไปกินร้านอื่นเขาทำไม่ได้เข้าใจไหม เออเข้าใจไหมมันคนละตลาดกันผมบอกงี้เลยนะบอกตรงๆเลยนะ ฟังดูอาจจะหยาบนะ แต่ผมพูดความจริงครับ ถ้าคุณเล่นมีดระดับนี้ คุณต้องเป็นคนอีกแบบหนึ่งฮะคุณถึงจะมีของเล่นแบบนี้คนแต่ละกลุ่มวัยมีของเล่นไม่เหมือนกันฮะ เขาจะมีค่านิยมที่ไม่เหมือนกันครับ สถานบันเทิงที่ผมชอบไปเนี่ยก็จะมีราคาที่ไม่เหมือนกันครับ กูเอาเรื่องกูมาพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะสถานบันเทิงแต่ละที่มีค่าไม่มีคือคือบันเทิงเหมือนกันน่ะ แต่มันมีราคาที่ไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่เราชอบตรงไหนครับ เราเน้นราคาเราเน้นบริการเราเน้นสถานที่หรือเราเน้นกูชอบตรงเนี้ยสะดวกแล้วแต่ฮะมันคือโมเดลการตลาดครับ ที่บางที่แม่งโอเคมากนะแต่มันไกลมากเลยฮะ มันอยู่เพชรบุรีฮะมันดีมากครับสำหรับผมแต่มันไกลมากฮะ มันก็ไม่ตอบโจทย์ฮะ ที่บางที่แม่งโอ้แม่งดีมากเลยฮะแต่กูก็ไม่สะดวกไปอีกครับเวลาก็ไม่ตรงฮะ มันก็ไม่เหมาะกับกูอีกใช่ไหมที่บางที่แม่งก็ไม่ค่อยดีนะ สินค้าบริการก็ไม่ค่อยดีแต่มันสะดวกสอดคล้องกับชีวิตบางทีอาจจะเป็น market share แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตเลยก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆนะไอ้ที่ผมบอกนี่ก็คือแบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะร้านก๋วยเตี๋ยวนี่มันอร่อยมากเลยมันไกลว่ะ เอออะไรเงี้ยไอ้มึงไม่สั่งแก๊ปมาเออ ก็พูดให้ฟัง ประมาณนั้น อ่ะทีนี้ เป็นไงครับวัคซีนมาที่บ้านเราแล้วคลิปผมแม่งมั่วไปหมด <laughs> ก็ ดูจากต่างประเทศนะฮะที่แม่งอินดี้สุดคืออิสราเอลฮะ คือแม่งต้องไป แม่งไปแม่งต้องบอกให้คนเฮ้ยไปฉีดหน่อยดิแบบประชาชนแม่งไม่ฉีดได้ป่ะเขาเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นอ่ะไม่จำเป็นต้องเอาไวรัสมาใส่ตัวกูอะไรเงี้ยแล้วแม่งแล้วแม่งก็จะมีทีมหมอแบบเป็นเป็นไมเป็นเป็นไมโครคลินิกอ่ะ ไปตามร้านเบียร์นะมึง ไปตามร้านเบียร์ร้านเหล้าเลยเขาไปฉีดให้ตรงนั้นนะคือมึงช่วยฉีดหน่อยเถอะไอ้เหี้ย กูไม่ฉีดได้ป่ะแต่บ้านเราแม่งโอ้โหประเพณีพิธีกรรมมาเลยครับ <laughs> เครื่องบินลงนี่แม่งแทบจะมันเป็นงานแห่งานแห่บุญประจำปีเลยอะโอ้โหแบบอะไรวะทำไมเป็นงี้วะ นี่แหละครับเรื่องราวในบ้านเรานะครับผมก็เล่าให้ฟังนะสนุกสนุกส่วนใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สนุกไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมาก นะครับผมก็ เล่าให้ฟังในในอีกมุมหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราวะบ้านเรานี่แม่ง มันป่วยปะวะมันต้องซ่อมอะไรกันไหม ซ่อมกูก่อนเลยอันดับแรกทำคลิปไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> ซ่อมกูก่อนเลยจะเป็นรายงานข่าวหรือไง อีกอันนึงนะครับ คุณจำม็อบได้ไหม ม็อบที่เขากปปสอ่ะเขาก็มีเรื่องมีราวก็ อ่ะตัดสินอย่างนี้อย่างนั้นไปก็ก็เป็นเรื่องราวของของมนุษย์ตกลงกันครับผมจำผมจำคำของอาจารย์เข้ามา มนุษย์ตกลงกันยังไงก็ได้มันเป็นกฎที่เกิดจากมนุษย์มาตกลงร่วมกันในการอยู่ในสังคม แต่ถ้าการ ออกมาม็อบแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วคนที่อยู่ในม็อบเนี่ยไม่ได้มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันเลยอะผมว่าแม่งจะโคตรหล่อเลย แต่ถ้าคุณมีอำนาจกลับมาคือเฮ้ยมึงทำไม่ดีพวกกูทำแทนดีกว่าเฮียมาแบบซูซูรันแบบเป็นแก๊งมาเงี้ย แม่งเหมือนสองแก๊งตีกันในบ้านเราแม่งเหมือนหนังฮ่องกงเดะเลยฮะย้อนไปดูนะไปดูหนังฮ่องกงอ่ะ แม่งแก๊งตงซิงหงซิงตีกันแย่งประเทศกันเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ไอ้กฎนั้นจะแก้ไม่ได้ก็มันแก้ได้หมดแหละเพราะไอ้ที่มึงเขียนมันเนี่ยมึงใช้มนุษย์เขียน ไม่ใช่เอเลี่ยนมากำหนดมันไม่มีธานอสมาบอกว่าแก้ไม่ได้เฮียธานอสทะเลาะกับดาร์กไซด์ ไม่ได้ ไม่ใช่ดาร์กไซด์เขาเรียกเขาดาร์กไซด์ใช่ไหมเออธานอสตีกับดาร์กไซด์เออกูเข้าใจได้กูแก้ไม่ได้กูเป็นมนุษย์ ไอ้เหี้ยมึงโอ้โหมันเป็นตัวอะไรมาตีกันอย่างเงี้ย เอาคองมาตีก็อดซิลล่าอย่างเงี้ยเอออ้าวอ้าวแกแต่นี่มันคนเขียนผมถามว่าเดินไปตรงๆอ่ะผมผมอยากจะแก้ผมแก้ได้ไหม คำถามเนี้ยไม่เคยมีใครตอบเลย ถ้าผมตอบนะแก้ได้ ผมก็จะถามต่ออีกว่าคุยกับตัวเองนะแก้ได้ ผมต้องเตรียมอะไรมาบ้าง มึงบอกกูมาดิ ต้องมีนี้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 มึงต้องไปเอา ไปเอา น้ำตาจากศพในป่าช้าสิบเจ็ดที่ต้องไปเอาแขนขวาของ จิงโจ้ที่ออสเตรเลียที่เป็นเพศผู้ อะไรอย่างเงี้ยเอามากองตรงหน้ามึงแล้วกูจะแก้ให้อย่างเงี้ยกูทำได้ มึงบอกมาดิ ปัญหาคือไม่บอก ต่อให้มึงบอก กูทำได้มึงก็ไม่แก้ ทำไมมึงไม่แก้เพราะมันมีคนเสียประโยชน์ไง การเมืองมานานแล้วกลับมาของนี่ว่ะ <laughs> ทำไมผมต้องไปการเมืองเยอะรู้ไหมเพราะของไม่ไม่ค่อยมีเหี้ยอะไรหรอกมันมีแค่นี้แหละมันก็มีแค่เหล็กด้ามสีอ่ะมาจบสวยๆกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อดทนฟังมาตั้งนาน ด้ามลายเนี่ยผมเรียกว่าด้ามลายพรางแล้วกันนะครับ การทำด้ามลายพรางมีมีวัตถุประสงค์สามอย่าง หนึ่ง military camouflage เนี่ยหนึ่ง ทำให้เรากลมกลืนกับสภาพพื้นที่ที่เราไปปฏิบัติงาน ลายพรางยังไม่เกิดครับ มันเริ่มตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะเป็นสีโทนนะฮะสีเขียวมั่งสีเหลืองมั่งสีเขียวก็ไปตามเวียดนามเนาะ ตามสถานที่ที่มันเป็นป่าไม้พวก combat พวกเอ่อ Green Beret ถ้าพูด combat Green Beret นึกถึงแรมโบ้ แต่แรมโบ้ต้องตัดทิ้งไปเลยนะฮะเพราะไปถอดเสื้อวิ่งกลางเวียดนามเนี่ยฮะมัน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 ไม่ใช่อะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ใช่ละ เออก็นะนึกถึงแรมโบ้ลองมาดูแรมโบ้ดูนะครับสนุกดีเหมือนกัน มันจะเป็นโทนสีครับเราดูเราดูจากโทนสีได้ที่เราสัมผัสได้คือดูจากภาพยนตร์ ปัจจุบันแต่ก่อนก็เป็นโทนสีสีเดียวแล้วก็มาเป็นโทนสีผสมสีครับเช่นเป็นลาย woodland ก็จะเป็นลายแบบเหมือนลายทบสมัยก่อนแล้วปัจจุบันจะเป็นลายดิจิตอลนะครับก็ตามยุคตามสมัยเพื่อการพรางตัว หรือเพื่อการบอกว่าเราอยู่ตรงไหนถ้าดูในหนังต่างประเทศนะครับเวลาเขาเดินป่าเขาจะใส่ชุดสีส้มเพื่อการสังเกตง่ายพวก Rescue อะไรพวกนี้จะสังเกตคุณได้ง่ายครับเราไม่ต้องการพรางตัวครับเราต้องการมาเดินป่าแต่ถ้ามีปัญหาเราต้องการให้คนเจอตัวครับแต่ถ้าเป็นพวก hunter ไปล่าสัตว์ล่าส้นตีนล่าอะไรเราดูแทบไม่ออกเลยครับ มันจะมีภาพประกอบในในในคลิปผมวิ่งไปเรื่อยๆเนาะเราเราคุ้นเคยกันนะคนไม่คุ้นโอ้ยพี่คลิปพี่อะไรไม่เป็นไรครับพี่คุณดูแล้วทุกข์ผ่านนะแต่ถ้าดูแล้วมีความสุขกับผมไปด้วยกันในวัย สี่สิบเอาเรื่องเหี้ยอะไรมาเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆครับ ก็ฟังไปเรื่อยๆนะ <laughs> อ่าก็จะเป็นแนวแนวลายพรางเราพรางเพื่อเขาเราไม่ต้องการให้เขาเห็นเท่านั้นเองเพื่อเฮ้ยศัตรูวิ่งมาไอ้ตัวนั้นไม่วิ่งใส่เสื้อแดงมาเลยเรายิงเป้งมันยิงง่ายครับแต่ถ้าใส่เสื้อลายพรางมันยิงยาก วัตถุประสงค์ที่สองนะครับเพื่อสื่อสาร เพื่อการสื่อสารระหว่างหน่วยคุณอยู่หน่วยงานอะไร คุณอยู่ สังกัดอะไรคุณเป็นทหารประเทศไหนเราเป็นทหารที่มารบด้วยกันหรือเปล่าเรามีสีอะไรบ้างบ่งบอกตรงนี้ได้ครับ นี่คือสีในการแบ่งเฉดว่าเฮ้ยยุโรปประเทศนี้ใช้สีนี้ประเทศนี้ใช้สีนี้แล้วคุณจะเจอบางประเทศทำไมมันใช้สีเหมือนอเมริกันวะ นั่นคือวัตถุประสงค์ข้อที่สามครับ วัตถุประสงค์ข้อที่สามคือ ไอ้ลายพรางเนี่ยนะ มันมี patch number ด้วยนะเว้ย patch number เนี่ย ไปพิมพ์มั่วๆไม่ได้นะฮะมันคือลิขสิทธิ์นะ ถ้าประเทศนั้นมาใช้ patch number นี้หมายถึงเองเป็นพวกข้านะเว้ย เออมันเป็นอย่างนี้ครับเราก็จะรู้ว่าประเทศข้างๆที่เป็นเพื่อนเราอ่ะที่เอา patch number เราไปใช้อ่ะมีอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนของเอกชนนะครับที่อยากจะผลิตสินค้ามาเพื่อรองรับกองทัพ มันมีลิขสิทธิ์นะไอ้สีเนี้ยคุณจะสังเกตไหมมันจะมีเอกชนอยู่สองประเภทประเภทแรกคือเป็นลายพรางอ่ะแต่สีแม่งไม่ตรงกับที่เขาใช้อ่ะกับอีกประเภทหนึ่งสีแม่งตรงลายแม่งตรงเป๊ะเลยแม่งจ่ายค่าลิขสิทธิ์ซื้อ pattern มาแล้วก็ผลิตขายซอดป้อนเข้าไปในตลาด สินค้าในร้านผมก็มีครับยี่ห้อประมาณนี้ฮะก็จะมีของหลายๆอย่างมากมายที่มันตรงแล้วก็คล้ายๆก็มีถ้าตรงเป๊ะๆคือมันมีค่าลิขสิทธิ์ครับ นี่ไง วัตถุประสงค์ของลายพรางนี่เรื่องด้ามนะผมลากออกมานอกประเด็นนะเพราะมีดแม่งมีอยู่แค่นั้นนะ ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะพูดไปเยอะแล้วแม่งอัดมาร้อยกว่าคลิปแล้วก็พูดให้ฟังนะครับมาสอดคล้องกับประเด็น ทั่วๆไปในชีวิตนี่คือที่มาของมันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอนิดหน่อยเดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะ ลายพรางใช่ไหมผมลองเทียบดูอ่ะ ในภาพนี้จะมีสินค้าอยู่นะครับสี่ห้าอย่าง ถ้ามีดมันเป็นสีดำคุณคงสังเกตมันได้ยากครับแต่มีดมันเป็นสีเงินฮะผมลองให้ดูกับลายพรางเนี่ย ลายพรางต้นไม้ธรรมดาเนี่ยฮะเห็นไหม ผมจะเห็นสีเหลืองเด่นมาเลยใช่ไหมผมจะลองซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับใกล้ๆ จะค่อยๆหยิบมาทีละชิ้นว่าตรงนี้มันมีสีอะไร แต่ถ้าคุณไม่มีลายพรางสีที่พรางที่ดีที่สุดคือสีดำนะครับ สีดำนั่นคือ Spyderco Zome อันนี้คือ เอ็ม ซี ทู Paramilitary สีดำอันนี้คือไฟฉาย Eagle Tag นะครับตรงคอเป็นสีเงินจะสังเกตมันได้ง่ายหน่อย ต่อไปก็เป็น Spyderco สีเหลืองครับดูมาในหลายๆคลิปแล้วมันเป็นมีดประจำตัวเลย เพื่อนขอซื้อไหมไม่ขอซื้อฮะมันโทรมไปสัตว์ <laughs> ไม่เป็นไรกูเก็บไว้เดี๋ยวมันก็มีคนอยากได้ นี่เป็นมีดคิริดาชิสีดำทั้งดุน ถ้าคุณไม่มีลายพรางแล้วคุณอยากจะพรางแนะนำสีดำครับสีดำเข้าได้กับทุกๆสีสังเกตดูนะครับอ่าผมก็ลองทำวิดีโอคลิปมาให้ดูนะฮะสนุกสนุกเพราะว่า สินค้าไม่ต้องบ่งบอกอะไรฮะรุ่นนี้มันดีมากๆอยู่แล้วเขาแค่ทำลายพรางออกมาเพื่อกระตุ้นตลาดให้มันน่าสนใจและผมก็ปรับภาพให้มันเป็นแนวนอนแล้วนะครับ หลังจากนี้จะเป็นแนวนอนตลอดไปจนกว่าจะมีใครมาคอมเมนต์อะไรบางอย่าง นะครับก็สนุกสนุกกันไปนะดูหลังจากนี้ก็จะไม่ต้องปวดตายนะครับผมก็มีการจัด จัดคิวการทำงานได้ มากขึ้นนะครับได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะฮะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราลุกมาเปลี่ยนอะไรบางอย่างดีไหมเราลอง เราลองเราลองฟังคำคอมเมนต์ของคนอื่นดูแล้วเราก็ลองมาปรับใช้ดูถ้าเราเห็นว่ามันดีผมยินดีที่จะปรับนะครับ วันนี้ก็ ดูแลตัวเองนะฮะ สวัสดีครับผม